สวัสดีค่ะ เอ่อ ที่นี่ เอ่อ พี่เสน่ห์เนาะ อยู่
เสน่ห์
เสน่ห์ <laughs> อยู่ที่
บ้านใหม่โพเย็น
อือฮึ
นะ
บ้านใหม่โพเยนอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะเอ่อพี่เน่ปลูกทุเรียนมากี่ปีแล้วคะ
อะ ต้นนี้ต้นนี้มันสองปี หมอนทอง
แล้วใช้
ใช้ก็ใช้
อาร์ดี
เนี่ย อาร์ ดี อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนี่แหละ
ค่ะ ใช้ใช้มานานหรือยังคะ
ก็ถึงใช้ปีนี้ดิ
ฉีดพ่น
แต่ก่อนก็ไม่ได้ฉีดถามหาถามหาก็ไม่เจอคราวนี้คนจนเจอ
อ๋อค่ะ
อ่า คนจนเจอเลย
ก็
ผลการใช้เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับดี ดีเนี่ยก็ดูใบใบแต่ว่ามันแต่ก่อนไม่ค่อยสมบูรณ์เดี๋ยวนี้ใบมันจะสมบูรณ์มันจะดีขึ้น
แข็งแรงขึ้นเนาะ
แข็งแรงขึ้นออก
แตกแตกยอดดีได้ดี
พอมันหยุดหยุดแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะเริ่มออกเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราจะเริ่มออกปีใบก็เขาเรียกปีใบมัน
อืม
เนี่ย ปีใบเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยอีกนี่อีกสักอีกไม่อีกสักหน่อยก็จะ ยืดขึ้นอีกเลย มันสมบูรณ์
อืมพุ่ง อืม
มันสมบูรณ์
ค่ะ
อืม
ไอ้ที่ได้ผลก็ ก็ก็มีเนาะต้นของพี่เนี่ย
แต่มันอยู่ในบ้านมันมีต้นเดียว
อืม
อ๋อนอกนั้นก็
อันอันนั้นอันนั้นอันนั้น หลงลับแล
อันนี้ลงลงใหม่เหรอพี่เน
นี่ลงใหม่อันนี้ปีหนึ่งเอ้ยอันนี้สองปี
อืม
อันนั้นปีหนึ่ง
อ๋อ
ละถัดเป็นระยะระยะไป
เออ
มันหลายรุ่นน่ะ
หลายรุ่น ลงหลายรุ่น
เออก็
แต่ก็
ปลูกสับปะรดด้วยเหรอ
ฉีดพ่นอาร์ดีทุกๆเจ็ดวัน
ครับสับปะรดแล้วก็เอามาเอามาปลูกแซมแล้วก็เอาไอ้นี่เหมือนกัน
ฉีด ฉีดด้วยนะ
ฉีดด้วยฉีดด้วย เอานี่ฉีดด้วย
ค่ะ
เนี่ย แต่แต่ผมฉีดอาทิตย์ละครั้งไงที่ว่าบอกเมื่อกี้
ค่ะ
อืม
ได้ค่ะ
แต่คนนี้จะเอาห้าวันครั้งคนนี้
ใช่ใช่
<laughs>
ฉีดห้าวันเลย ส่วนที่นี่เอ่อคนอื่นล่ะมีปลูกทุเรียนไหม
ทุเรียน
ที่ได้ข่าวอ่ะ
มีปลูกสองสามต้นมั่งอะไรมั่งบ้านใคร
ก็มี เนี่ย
บ้านใคร
บ้านคุณนายนี่แล้วเนี่ย
อ๋อบางคุณนายก็ปลูกเหรอ
ปลูก
อ้าวหนูไม่รู้
ปลูกแต่ไม่ไม่เหมือนเนี่ย
อืม อ๋อ
ดูแล้ว
เพราะด้านทางนู้นยังยังไม่ได้ใช้เนาะตัวนี้ พอดีพี่เนไปสืบค้นมาก่อน
อย่างอย่างอย่าเออไปสิไปสิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านทวัดเนี่ย
อืม
ค่ะ
เออ
อืม คุณนายเขามีทั้งปุ๋ยทั้งอะไรนะ อืม
อืม
แต่ยังไม่มี อาร์ ดี ว่าง่ายๆ
อย่างอย่าง
ยังไม่มี อาร์ ดี อาร์ ดี ยังไปไม่
เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ฉีด
ไม่ตรงนั้น
อาดีไปแล้วมันก็ดีมันก็ดูใบเขียวขึ้นเลยนะ
เงาะเหรอ
อ่าเงาะ เงาะ
อืม
เขียวขึ้น เขียวขึ้นอันนี้ก็ มันหลายพันอันนี้เป็น เป็นหลินลับแล
อืม
หลินเป็นหลิน
นี่ปลูกกี่เดือนแล้วเนี่ย
อันนี้เพิ่งมา ปีนี้นี่
อ๋อเพิ่งลง
ตอนหน้าฝนนี่แหละ
อืม
เนี่ย
แตกยอด
อันนี้อันนี้หลินลับแล
แตกแตกยอดดีอันนี้ก็
เออ
นี่ก็แตกยอดดีนี่พี่เนย
ซื้อซื้อพันธุ์มาต้นเท่าไหร่
ซื้อพันมาสองร้อยห้าสิบ
แล้วความความสูงเท่าไหร่ที่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบก็ ประประมาณไหนนี่แหละ
เมตรหนึ่ง
ครับ ประมาณเมตรหนึ่งแต่เราแต่เราต้องเลือกเลือกพันธุ์ที่ว่าที่สมบูรณ์สมบูรณ์เนาะ
หลิน
มาปลูกอ่ะ
อันนี้หลินใช่ไหม
อันนี้หลินลับแล
ถ้าหลงใบจะใหญ่มนมนใช่ไหม
นี่ครับหลงหลงอยู่ตัวนี้นี่ อันนี้หลง
เออ
อันนี้หมอน ตอนแรกมันจะตาย ปลูกแล้วไม่ตายหมามันกัด
อืม
ผมก็เลยเอาต้นนี้มาแทน
อืม
ว่าจะไม่ได้ต้นนี้ ก็เลย อันนี้อันนี้ต้นเดิมมัน
ก็เลยได้สองต้น ก็เลยได้สองต้น
ก็เลยต้นนี้แล้วแตกขึ้นมาเลย เลยงามเลย
อืมก็ปล่อยเลยเนาะ
ปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็โตคู่ไปนั่นแหละ
<laughs> ครับ นี่เดี๋ยวก็ พอออกแรงเดียวก็จะตัดอันนี้ออกให้มันได้ ได้อากาศ
อืม
ถ้ามัน
แล้วไอ้ต้นนี้อะไรเนี่ยเนี่ย
โอ้ยอันนั้นปลา
อ๋อ
ลับแล
<laughs>
ปลาลับแล
เออ
อ๋อทุเรียนที่
พื้นเมืองพื้นเมือง
พื้นเมืองครับ
พื้นเมืองของลับแล
พื้นเมือง
ทุเรียนพื้นเมือง
ได้กินยังอ่ะ
ก็ได้กินทุกปีแล้ว ก็ปลูกไว้ตามธรรมชาติแล้วเนาะ
เดี๋ยวก่อนพอหมัก
ได้กินทุกปี
ได้ฉีดป่ะ
ไม่ได้ฉีด มัน ฉีดมันต้องมีปั๊มอ่ะ
เออ
ต้องใช้ปั๊มปั๊ม ถึงจะขึ้น
อันนี้
ถ้าอย่างนี้เรา
พี่พี่เนใช้สะพายหลังเนาะ
สะพายหลังเราก็แค่ได้เตี้ยๆไป อันนี้ก็ปีเดียว
ไปไปดูนู่นมั่ง
นี่อันนี้ปีหนึ่ง
นู่นปลูกไว้แถวนู่น
ปีหนึ่งปี อันนี้ก็หมอน หมอนทอง อันนี้ก็เป็นไอ้มูลสันคิง
อ๋อ
มีทุกยี่ห้อเลย
อันนี้ก็มูลสันคิงกำลังแตกยอดเลย
อืม
เนี่ย
เออแตกดีว่าเนี่ย
มูลมูลสันคิงนี่ ดูแล้วมันมันจะไม่ค่อยเลือก ไม่ค่อยเลือกดิน
หืม
จะแข็งแรง
เนี่ย ครับ
อืม โอ้ยอด
เนาะ
ยอดอ่อนเพียบเลย กำลังคุ้งแล้ว
อืมพุ่ง
ซื้อมาต้นเท่าไหร่มือสังคิง
ก็ประมาณสองร้อยสองร้อยห้าสิบนี่แหละ ถ้าซื้อต้นเล็กเกิน อันนั้นซื้อมาต้นละเก้าสิบนะ <laughs> ที่ว่าสองปีนะ
เออ
อืม
มันนานมันต่ำเกิน
อืม
มันจะต้องเอา เอาให้ขนาดนี้
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมมันถึงจะนั่น
อืม
อันนี้หมอนหมอนก็กำลังแตกเนี่ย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 เลยเริ่มแล้วเนี่ยเนี่ย
เออ
เนี่ยที่มามันถ่ายวันนั้นดูเนาะเห็นไหมเริ่ม
เออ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 
เนี่ยเริ่มออกเนี่ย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 
อืม
อ่าใบเล็กใบ
ออกแล้ว
อืม
น้อย
เริ่มออกนกก็เริ่มออก ก็เลยปลูก
อายุเท่าไหร่นะโคนทำไมใหญ่จังอะ
ปีครึ่ง อันนั้นสองปี
โคนใหญ่แต่ต้นตั้งนะ
อันนี้ปีครึ่ง
โคนใหญ่แต่ไม่ยอมโต
เพิ่งเจอ ไม่ยอมโต
ไม่ยอมสูง
กำลังแตกยอด
ครับไม่ยอมสูง
อืม
เนี่ยเห็นไหม
พอดีเพิ่งเพิ่งเจอ อาร์ ดี
อาร์ ดี สองห้าหนึ่งมีความสำคัญอย่างเงี้ย
ค่ะเพิ่งเจอเมื่อ
จะทำให้สูงได้ไง
สักครึ่งปี
ถ้าไม่เจอก็ยังเตี้ย
ครับ
ถ้าไม่
อยู่นั่นแหละ
เตี้ยเตี้ย
เจอก็ยังเตี้ยเพราะว่าอั้นมาก
อืม
นี่ถ้าถ้าปี
ลำต้นใหญ่มาก
อีกสักปีนี่มันจะต้องไปอีกเยอะเลยเนี่ย
อืม
ดูต้นนั้นต้นนั้นมันสมบูรณ์มันมันมันจะพุ่งเลยนะ
อืม
ถ้าเข้าสองปีนี่มันจะ มันจะโตไว
เออ
อืมค่ะ
ก็เหมือนกับคนเราเป็นหนุ่มนี่ละมั้ง <laughs> แตกเนื้อหนุ่มอ่ะ
เออ
เออเป็นหนุ่มตะกอตะกอเนี่ยโอ้โหแตกแตกเสียงเสียงแตกแล้วอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ
เออ
ฮอร์โมนได้
ฮอร์โมน
ได้ใช่ไง
พอได้ฮอร์โมนปุ๊บก็
ทะลึ่งเลยทะลึ่งเลย
อ่าทะลึ่งขึ้นเลย
เออ
อ่า
ฟิตปังเลยอ่ะ <laughs> เออ มันเป็นป่ากระโพดบัง
เออ
อืม
ใช่ มีกี่ต้นครับเนี่ยพื้นที่เนี้ย
แม่อันนี้ผมปลูกไป
รวมแล้วทั้งหมด
ทำแล้ว
รวมแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ก็สี่สี่สิบกว่าต้น
ทุเรียน
โอ้สี่สิบกว่าต้นเนาะ
อืม
<laughs> ครับ สี่สิบกว่า
ถ้า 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 ถ้าสำเร็จก็ ดังแล้วเนาะ เพราะว่าเขตนี้ไม่มีใครอะ
<laughs>
<laughs> เออ
ใช่ไหม
ใช่
ปีที่แล้วขายได้เยอะ
อืม
ต้นเดียว
ปีที่แล้ว
เอาต้นเดียวเหรอ
หลงรับขายหลงลับแลได้
เออ แต่หลงลับแลกินดีนะ
ได้ได้เยอะเลย
ฮะ
เออ
กินดีที่สุดแล้วหลงลับแลเนี่ย
อ๋อกินดีนะ
เม็ดเม็ดแทบไม่มีเลยอะ
ก็
<laughs>
ก็แสดงว่าได้ผลแล้วอย่างนั้นน่ะ
ได้ผล
ได้กินแล้วอ่ะ
ได้กินทุกปีเลย
นี่ด็อกเตอร์มาถ่ายต้นนี้สิ
อ่ะพี่ไป นำ
นั่นหมอ
นำไปดูแถวนู้นเนี่ย
อันนั้นก็หมอน
อืมดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ
นี่ก็หมอน เนี่ย
อืม
ตรงนี้มันจะสมบูรณ์นี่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 ไอ้มวยดู นี่
อืม
ยอดเริ่มเริ่มปริยอดจังเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนี่
เออแตกยอดจังเลยว่ะ
มันมันจะแป๊บแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะแตก
อืม
เนี่ยถ้าสมบูรณ์ใบใบมันใบเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนี่
อืม
ใช่
เนี่ย
แล้วกิ่งมันก็จะ
อ่าใบใบจะเขียวดี
ออกมาเข้ากล้องเขาเลย
เรียบ เนี่ย
ไม่สวย
เนี่ยเดี๋ยว
ลำต้นใหญ่มาก
ลุง เดี๋ยวให้ลูกสาวปลูกบ้างนะ
อั้น
อืม
อะไรลูกสาวว่าจะมาปลูกไม่เห็นเห็นเลยของ
ก็ไม่ออกมาดูอ่ะ
เออ
ลงมา
เออ
วะ จะมาดู
ฮะ ไม่ออกมาดู
นั่นน่ะโอ้ยมูลไม่หาพระเป้ง
สองปี
ได้ตังค์
ต้นนี้ก็ ต้นนี้ ชะนี
อืม
อันนี้ชะนี ที่บอกว่านั่นไงชะนีนี่เด็เห็นไหมเห็นไหม
มีทุกพันธุ์ค่ะมีทุกพันธุ์
ต้นนี้อะไรนี่มันจะเป็นอะไรนี่พี่เน
<laughs> ไม่รู้มันเป็นเพี้ยอะไรละเพี้ย ใบมัน
ใบไหม้
ใบโรคใบไหม้เหรอ
ใช่
เออ
น่าจะเป็นโรคเชื้อรา
ใบไหม้
เนาะแต่แต่ว่ากำลังแตกแล้วนะ
เออ
นะเริ่มแล้ว
เริ่มหายแล้ว
ครับ
ใบไหม้ด้วยแล้วก็เป็น
เออ
เป็นก้านธูปด้วยค่ะ
นี่ อันนี้ไอ้นั่นน่ะ อันนี้สมบูรณ์นี่ ซื้อมาปลูกแซม
อืม
โตไวจังเลย
อืม
คือรากหากินดีเนี่ย เนี่ยหมอนทองอ่ะ
อืม
เออ
แล้วไอ้ต้นนี้ล่ะ
นี่ที่ว่าวันนั้นน่ะนะนี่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 
โอ้โหแตกเยอะจังเลยเนาะเออวันนั้นกำลังกิ๊กกิ๊อยู่เลย
วันนั้นไม่ใช่อย่างนี้นะ เออกำลังออกจิ๊จิ๊จิ๊
นิดนิดนิดเดียว
อันนี้
อ๋อ ผล
พุ่งละ
นั่นขึ้นมา
ผลการใช้เห็นชัดเลยนะ
ครับเห็นชัดเลยเนี่ยเนี่ย
อาร์ ดี สองห้า
อ่าเนี่ยสองห้าหนึ่งอ่ะ นี่
แตกแล้ว
แตกยอดอ่อน
นี่แตก
ออก
อันนั้นกำลังแตกตาม
เยอะมาก
เออ
เออ แตกตามแต่อีตัวนี้มัน เป็นโรคอะไรมันไม่ยอมแตกทำท่าจะแตกนะแต่เดี๋ยวต้องแตกนี่นี่นี่
อืม
มันอยู่ไม่ได้แล้วไม่ไม่ตายหรอก
เออ
เออ
ระบบรากมันเสีย
อันนี้โคน
ครับผมผมว่าระบบระบบรากเสียเนาะ
โคนโคนมัน
เดี๋ยวเขาจะฟื้นเองแหละ ถ้า
มัน
ถ้ารากขึ้นก็ดีแล้ว
ทำท่าแตกแล้ว ทำท่าแตกแล้วอ่ะ
อันนี้โคนมันเป็นแผลด้วย
เออ
ต้นนี้
อันนี้ก็หมอนเหมือนกันอันนี้สองปีเหมือนกัน แถวนี้สองปี สองปีนี่นี่ เนี่ยเดี๋ยวเริ่มเริ่มออก มันจะออกยอยอย่างนี้เลยของมันสมบูรณ์นะ
อืม
ทุเรียนน่ะ
แล้วพี่เนพี่เนใช้ใช้
นะ
อาร์ ดี นี่ฉีดพ่นทั้ง
ทำไมโทษทับ
ทั้งทั้งรอบโคน
พ่นโคนด้วยพ่น มันว่าพ่นอย่างนี้แล้วก็
พ่นใต้
พ่นต้น พ่นกิ่งพ่นทุกทุกอย่างแหละ
ใต้ใบ บนใบ
คว่ำหงาย
พ่นต้นพ่น
อ่านี่
โคน
นี่เราก็
พ่นดิน
พ่นหงายขึ้นหงายขึ้นแล้วก็ ทะแยง
อืม
ไปอย่างนั้นแหละ
อืม
นะ ไว้เมื่อวันนั้นวันนั้นทำท่าปรีๆอ่ะ
เออเออ
อ่าที่ที่ไอ้หน่อยไปถ่ายเห็นปะ
นี่
ใช่ใช่
เออ
เออ
เนี่ยต้นนี้เนี่ยออกเยอะเลย
เนี่ย
บาง
ออกยอดเยอะเลย
บาง บางต้นที่ ที่พี่เนบอกว่ามัน
มัน
มันจะตายมันก็ไม่ตายเนาะ พอมาเจอ
ไม่ตาย
มาเจอ อาร์ดี
เออ
มันก็ไม่ตายเนาะ
แต่แต่เขาจะหยุดทั้งงักพักเดียว
อืม
อืม
นี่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 อันนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มปริใช่ไหมเห็นไหมดูสินี่ นี่ ไม่ได้คุยนะนี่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 เอาจริงๆนี่
แม่ <laughs>
เนี่ยเนี่ย
ยอดยอดใหม่
จดหมายจะออก อันนี้เขาจะอั้นอั้นไว้ชั่วคราวเลย
อืม
อืม
พอได้เวลา ออก
พุ่งเลย
พุ่ง
พุ่งเนี่ยเขาวันนั้นวันนั้นยังไม่เท่าไรเลยนะเห็นไหม
อืม
จ้ะ อันนี้ใบอ่อนแตกมาเยอะเลย
เออ น่ะน่ะ ดูยอดสิเห็นไหม
อืม
ถ้ายอดมันดียอดมันจะ มันจะยาวนี่
อ๋อ
นี่นี่มันจะออก มันจะไว
เออ
เนี่ยวันนั้นทำท่าว่า ว่าเป็นโรคยอดอะไร
นิดเดียว
การทูบ
ไม้กวาด ไม้
เออ
ไม้กวาดกันถูก
มาการทูบอะ
เออ
ต้นนู้นไง ต้นนู้นน่ะเป็น ต้นตรงนู้นน่ะเป็น
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
อ่า เดี๋ยวหาย
นี่
เจอ เจออาร์ดี เดี๋ยวหายอ่ะ
เนี่ย ม
เอัอ
นพุ่งขึ้นเลยมั้งนี่นี่เขาเรียกยอดปีใบมันนะนี่
อืม
อืม
เดี๋ยวก็ทรงพุ่มสวยต้นเนี้ย
อืม เดี๋ยวสวย เนี่ยก็ซื้อพยายามไม่ให้ไม่ให้ไอ้น้ำมันแรงเกิน
อืม
เราบาดาลบาดาลเราต้องเอาอันนี้ครอบ
อ๋อ
ไม่งั้นมันมันจะกระเด็นเพราะว่าบาดาลน้ำจะเป็นสนิม
อืม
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 เราไม่ให้ถูกละ
อืม
ถ้าลาดกก ได้ อืม นะตัวตัวนั้นก็เริ่มแล้วเห็นมั้ยเริ่มเริ่มออกแกเห็นมั้ย
เออเออ
เริ่มออกละ ขิขิบนละ
น่ะ
โอ้ยอย่างนี้ต้องให้ น้อย อย่างนี้ต้องให้รางวัลเขาสักขวดหนึ่งนะ
ค่ะ
<laughs> น่ะน่ะน่ะเห็นมั้ยน่ะ
ได้ ได้ค่ะ ได้
เออ
น้อยไอ้น้อย
โนนโนนไอ้ต้นนู้นก็งามนะพี่เน
โอ้ยตัวนั้นจะตายไปทีแล้ว
อืม
อ๋อ
จริงๆปปีแล้วโอ้โหมันแห้งไปเลย
เดี๋ยว
เออ
พอออกมาก็ใบอีกยอดแห้ง
อืม
แล้วพี่เนทำไง
ก็ไอ้นี่นะเนี่ยได้ไอ้นี่นะเนี่ย
<laughs>
อาสองห้า
จริง
ฮะ
หนึ่งขีด
ๆจริง
ได้ได้
ฟื้นเลย
ๆเลยฟื้นมาบัดนี้เลยเนี่ย
ต้นเนี้ยต้นเนี้ยนะ
อืม
เนี่ยเออ
จะตายเออ
โอ้ตาตายเองนี่นี่นี่ดูมันตายไปกิ่งเลยเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
เออ
เนี่ยแล้วมันแล้วออกมาใหม่เนี่ย
อ๋อใช่ใช่
นี่ออกใหม่เลยเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมสมบูรณ์
สวยเลย สมบูรณ์เลย
เนี่ย
ก็สรุปแล้วว่าก็คือ ต้นนี้ก็จะตายเนาะพี่เนเนาะ
อ่าจะตายจะตายแล้วเวลานี้มันฟื้นเขา
แล้วก็ ฟื้นละ
ฟื้นมาเขาฟื้นมาแล้วนี่
หลังจากที่พี่เนเจอ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งอะนะ
ใช่
ก็ฉีดพ่นก็
อ่าเนี่ยดูใบสิใบมันยาวมั้ย
ค่ะ
อืม
ใบยาวนะ
ใบยาวสมบูรณ์
อืม
เนี่ย
มีน้ำหนักดีด้วยนะ
ใบยาว
อืม
แล้ว
สมใบสมบูรณ์นะต้นอย่างนี้
อืม
เออ
อือฮึ
มันจะดี เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวถ้า ถ้ามีคนสนใจหรือต้องการใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง หรืออยากมาดูสวนของพี่เนเนี่ย
เออเดี๋ยว
ก็มาดูได้เนาะ
ได้
อ๋อ
เข้ามาได้เข้ามาเลย
ก็ ค่ะ
เนี่ย
ก็ขอเบอร์ ขอเบอร์พี่เนนิดนึงค่ะ
อ๋อ ศูนย์เก้าเก้า ห้าหนึ่งสี่เจ็ดแปดหกสี่
ค่ะ หรือติดต่อมาที่หน่อยนะคะ
เออ
เอ่อ ศูนย์เก้าหก หนึ่งเก้าหนึ่ง สองสี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ก็มีประสบการณ์การใช้เห็นผลแล้วว่า
ครับครับครับ
ได้ผลจริง หลังจากทุเรียนที่ไม่ค่อยแตกยอดก็แตกยอด
อ่าแตกยอด
ต้นที่จะตายก็กลับฟื้นมาใหม่
ใช่ใช่
ต้นที่เป็นโรคก็หายจากโรค
หายเนี่ยเนี่ยเนี่ยจริงๆเนี่ย
อ่า
ก็คือยอม ยอมรับเลยใช่ไหมคะว่าของ
อ้าว
อาร์ ดี สอง
โอ้โห
อาร์ดีสองห้าห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
นี่ดี
ช่วย
ที่แรกนะ
จริงๆช่วยช่วยได้จริงๆ
ช่วยได้
พุ่งหัวเข่าไปเอ๊ะ
อืม
อ้าวเป็นไปแล้วเว้ย
<laughs>
มันมันได้ดีขึ้นมาเลยนะ
เออ
น่า
เออ
เออนะ
พอฉีดเข้าไปเออ
ดีขึ้นมาสวยเลย
เออ
อืม
ก็เลยพยายามตัด ออกทำให้ได้อากาศไงเนี่ยเนี่ย
อืม โอ้นี่พริกไว้อย่างนี้นะ
ก็
จ้ะ
หลังจากที่ไปดูสวนทุเรียนไปแล้วนะ ก็มีอะไรอะพริก
พริก พริก
พริก
เป็นพืชสวนครัว
พริกเอ่อ
น้องนี่ดูไหนไหนใบมันใหญ่ดิมั้ง
ในบ้าน นะ
เออ
อืม
พริกขี้หนูสวนพริกในบ้านอ่ะ
อ๋อพริกขี้หนูสวน
จ้ะเนี่ยแหละ
อืม
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยพริกอ่ะ
กี่วัน
ก็ประมาณไม่ถึงเดือนนะคะปลูก
อืม
อ๋อ
สัก
จ้ะ
สองอาทิตย์กว่า
สองอาทิตย์เพาะไว้ก่อนไงเป็นแล้วก็มาปรุงเนี่ยอาทิตย์กว่าๆค่ะเพาะเพาะในถุงค่ะ
อ๋อเพราะ เพราะเหมือนในถุงนั้น เพาะใส่ในถุง
ค่ะแล้วก็พอโตก็แยกลงหลุม
อ๋อปกติก็แยกหลงหลุม
จ้ะ
วันนี้จะมาคุยว่าผลการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งใช่ไหม
จ้ะ
ฉีด
ฉีดจ้ะ
ฉีดแล้วมันงามดีเหรอ
งามดีแล้วไม่มีแมลงใบก็สะอาดดีค่ะ
อ๋อไม่ต้อง
ค่ะ ไม่ต้องกลัว
ใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่
ไม่ต้องไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ
ไม่ใช้ยาเลย
ดิน ไม่ได้ใช้ดินก็ดินล้วนๆธรรมดาแล้วนี่แหละค่ะ
ตัวเดียวเลยนะ
ตัวเดียวเลยค่ะ
อืม ก็ผลการใช้ก็ น่าจะผ่านเนาะน่าจะมีลูกได้
จ้ะค่ะค่ะ ได้ได้ค่ะ
แล้วมะเขืออะไรได้ฉีดไหมมะเขืออะไร
ไม่ยังไม่มีมาปลูกค่ะ
ฉีดเหรอ
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
ยังไม่ได้
อ๋อ
มะเขือ
อ๋อมะเขือพวงฉีดค่ะ
เออ
แล้วพริกอันนู้นก็มีเม็ดแล้ว
อ๋อไม่ได้ อืม
อันนู้นอะ
มะละกอก็ดี
มะละกอก็ดี
อ๋อ เคยเคยได้ผลมาแล้วจากการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ในในในพริก
ค่ะ จ้ะ
ก็เลยมั่นใจ
มั่นใจค่ะ
มามาเริ่ม
มาเริ่ม
มาเริ่มปลูกใหม่เลย
ปลูกใหม่เลยค่ะ
เออ มะละกอก็ได้ผล
ได้ผลค่ะมะละกออยู่ทางโน้นนะคะ
เออไปดูมะละกอไปไปดูมะละกอกัน
เออไปดูดิว่า
มีลูกแล้วเขาอ่ะมัน
ใช้กับมะละกอเป็นยังไงบ้าง
ดู
นี่เลย
ต้องเจอต้องให้ด็อกเตอร์เป็นคนบอกพี่หมูเพราะว่า
เออเนี่ย
เอาคนไปยืนยัน ดีกว่าว่า
เริ่มมีลูก
โอ้
นี่นะ
ค่ะ
นี่ไงดกด้วย
เออ
เนี่ยต้นเนี้ยเนี่ยแล้วมันจะมีดอกตลอดถึงถึง
เออ
อ๋อมีดอกตลอดเลย
ปลายเลยค่ะ พอเริ่มโตนิดมันก็มีลูกเลย
เออ
อืม
ใช้ยาตัวนี้ค่ะ
อืม
มะละกอนี่ปลูกมานานยังเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว
มะละกอนี่มันแบบว่าขึ้นเองอะค่ะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้แยกปลูกมันขึ้นเมล็ดเป็นเมล็ด
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ได้เหมือนกับไม่ได้ตั้งใจปลูก
จ้ะ มา <laughs> หวานหวานไว้
เออมัน
เออ
ค่ะ
หวานหวานมันก็ขึ้นเอง
จ้ะ ค่ะ
ขึ้นเองแล้วก็ยามาฉีด
ยามาฉีดค่ะแล้วมันก็ดูสมบูรณ์แล้วก็มีลูกเร็วเนี่ยดูสิมี
อ๋อ เราก็
อืม
ค่ะ
พอฉีดปุ๊บก็เห็นผลเลย
จ้ะ
มีลูกออกมาเลย
จ้ะ
อันนั้นก็กำลังจะออกออกนู่นอันนู้นกำลังออกลูก
ขึ้นเองทั้งนั้นแล้วนะกำลังออกลูกตัวนั้นก็มันสมบูรณ์ขึ้นมาเลยอะค่ะ
อืม อืม
ใช้ยาตัวนี้
พริกพอกมีเม็ดแล้วเนี่ยอันเนี้ย
พริกเนี่ยนู่นก็มีต้นนึงมีขึ้นเองอันนั้นน่ะแต่ต้นมะละกอมันก็ได้ผลหลายอย่างทุกอย่างค่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
จะแนะนำเนาะ
มีอะไร จ้ะ
แนะนำผู้ที่สนใจว่าเออ
ค่ะ
จะปลูกผักในบ้านอะไรก็เอาไปฉีดได้
ค่ะฉีดได้
มันไม่เป็นอันตรายด้วย
ไม่ไม่มีค่ะ
อืม
ดอกไม้อะไรมันก็ดูดีหมดอะ
อืม
ทุกอย่าง แล้วก็เอาดอกไม้มาปักดำไว้ไม่เท่าไหร่
แล้วเราขายอะไรครับเนี่ย
ขายอาหารมีข้าวมันไก่ตามสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเตี๋ยวอะไรมีหมดอะ
อยู่ อยู่บ้านใหม่
บ้านใหม่หมู่หกค่ะ บ้านใหม่โพเย็น
โพเย็น
หมู่หก
ซอย
ซอยสิบ
ซอยซอยสิบนะ
จ้ะ
โพเย็นซอยสิบ
จ้ะ
ใครใครหิวข้าวอะไรก็แวะเวียนมา
จ้ะจ้ะ
ราคาย่อมเยาเนาะ
ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
กินอิ่มนอนอุ่น
เออ <laughs> โอเค
<laughs> ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคครับครับ
ค่ะ อ่ะ